นะครับก็ยังไม่มีทุนทรัพย์นะครับเพราะว่าจะต้องมัดจำต้องจ่ายครับอย่าอย่าถือโทษโกรธเคืองกันนะครับเพราะว่าปีนี้ก็ทางวัดก็เป็นหนี้เป็นสินนะครับก็ไม่ได้มีเจ้าภาพหลักหรือเจ้าภาพใหญ่ๆนะครับก็ หวังว่าจะได้ นะบาทเดียวพอนะขอบาทเดียว นะโอนได้
ที่ท่านนะครับได้ร่วม นะครับ ได้ร่วมอนุโมทนา นะครับได้ร่วมอนุโมทนาในครั้งนี้ นะครับ
ก็อนุโมทนาบุญนะครับกับญาติโยมนะครับผู้มีจิตศรัทธานะครับทุกคนทุกท่านนะครับก็ ขอเจริญพรยินดีต้อนรับญาติโยมนะครับคณะสายบุญสายศรัทธานะครับทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพพุ่มกฐินเจ้าภาพผ้าไทยนะครับหรือร่วมบุญในส่วนกองบุญต่างๆก็ทางวัดท่าแย้เจริญธรรมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วก็ ขออนุโมทนาบุญจากใจอีกครั้งหนึ่งกับเจ้าภาพญาติโยมทุกคนทุกท่านนะครับ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยด้วยนะครับโยมก็ มาช่วยกันนะครับช่วยกันดูแลเรื่องสถานที่นะครับเจ้าหน้าที่ทางวัดนะครับตอนนี้โต๊ะก็ไม่พอนะมามาใครก็ได้ท่านหนึ่งมาหาพระอาจารย์หน่อยนะครับนะเดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะได้บอกให้ตั้งตรงไหนนะครับแล้วก็ หากมีโต๊ะอะไรไม่พอนะครับก็เจ้าของโรงทานบอกเจ้าหน้าที่ของวัดที่ใส่เสื้อสีชมพูได้นะจ๊ะคุณโยมนะบางทีเราไปหยิบโต๊ะข้างๆบางทีเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวเข้ามาไม่มีที่ตั้งวัดก็โดนโบดี นะคะหากเหลือโต๊ะไม่พอบอกกรรมการวัดหรือมาบอกพระอาจารย์ได้เลยนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะดูแลจัดการให้นะครับแล้วก็ใครจะร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทนะได้รับเหรียญเต่าท้าวเวสสุวรรณนะครับไปคนละหนึ่งองค์นะครับแล้วก็
ก็มาได้ที่กองอำนวยการแห่งนี้ นะครับบางท่านไม่ได้มานะครับกลับมาทำบุญ ของวัดท่าแย้เจริญธรรมในวันนี้ ท่านยัง ในวันนี้ มาเปลี่ยนกันได้เลยนะครับมาเปลี่ยนกันได้เลย หนึ่งใบพร้อมด้วยเหรียญพญาเต่าเรือนอ่ะ อ่าได้ ก็ขออนุโมทนาสาธุ นะครับกับทุกทุกท่านนะที่นะครับเดินทางมาแล้วก็มาเปลี่ยนนะครับเป็นผ้าไตร นะก็ขออนุโมทนา ทุกคนก็มีหวังนะท่านมาร่วมบุญนะครับร่วมบุญร่วมกุศลแล้วก็ตั้งจิตนะครับตั้งใจ นะครับตั้งจิตกันมาแต่ไกลตั้งใจกันมาตั้งแต่บ้านนะครับว่านะโอ้ขอขอบคุณ นะสำหรับท่านที่เดินทางทองหนึ่งร้อยบาท รับเหรียญท่านหนึ่งเหรียญขออนุโมทนาสาธุนะขออนุโมทนาสาธุนะครับกับทุกทุกท่านนะ ของเรามีจำกัดวันนี้นะของเรามีจำกัดนะท่านที่ยังไม่ได้มาร่วมบุญกันก็การ นะครับสำหรับท่านที่ยัง
อ่ายิ้มน้อยมาถ่ายรูปแล้วยิ้มน้อย
แล้วเราก็ยังมี เพื่อที่จะ พระคุณเจ้าวัดท่าแย้เจริญธรรม